พระครูสุวรรณธรรมานุวัฒน์เจ้าอาวาสวัดหัวหนองเทศบาลเมืองบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับนำสิ่งของอุปโภคบริโภคที่ได้จากการเปิดรับบริจาคไปมอบให้กับโรงพยาบาลบัวใหญ่เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์รวมไปถึงผู้ป่วยโควิด -19 ที่ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ สำหรับจังหวัดนครราชสีมาพบว่ามีผู้ป่วยสะสมระลอกใหม่พุ่งสูงถึงเกือบ 700 คนครับและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ว่าขณะนี้จังหวัดยังไม่ได้ออกประกาศห้ามออกนอกเคหสถานเพียงแต่ว่าเป็นการขอความร่วมมือเท่านั้นนะครับ ส่วนที่อำเภอปักธงชัยพันตำรวจเอกชนัทกวีขาวฉลาด ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปักธงชัยพร้อมด้วยจิตอาสา 904 ไปแจกหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองปักและที่ตลาดวัดโพจำนวน 5,000 ชิ้นด้วยกันนะครับพร้อมทั้งว่ากล่าวตักเตือนผู้ที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยก่อนที่จะบังคับใช้กฎหมายเป็นทางเลือกสุดท้ายครับ